สวัสดีค่ะ พิมจินะคะ วันนี้จะมาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ การทำ portfolio ยื่นเข้า Cinema COSCI นะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
โอเค คำถามแรก เอาจริงๆอะคือเราอยากเข้านิเทศจุฬากับวารสารมทใช่ไหม ก็เลยแบบไปซีเรียสกับการอ่านหนังสือตอนนั้นมากเลยไม่ค่อยได้เตรียมพอร์ตเลย แต่คือก็เก็บผลงานมาเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อแบบเผื่อยื่นรอบหนึ่ง เหลือเวลาตอนนั้นจริงๆแค่หนึ่ง week เท่านั้นที่จะทำพอร์ตส่งที่มศวนะคะ ก็ทำหนึ่ง week เต็มๆเลย รวบรวมผลงานทั้งหมดที่ทำมาตั้งแต่ช่วงมปลายค่ะ แต่เราไม่เอาของมต้นนะ เราเอาแค่สามปีย้อนหลังเท่านั้น ก็เราก็ทำภายในหนึ่ง week นั้นก็คือทำให้เสร็จ ก็คิดว่าแบบเออถ้าติดก็อาจจะแบบเอาไว้สำรองอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าไม่ติดก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็จะได้ไปยื่นรอบสามรอบสี่อยู่ดีแบบผลประกาศคือเราติดอย่างเงี้ย ก็มานั่งคิดว่าแบบจะเอาดีไหมอะไรอย่างนี้เออก็ลองไปสัมภาษณ์ก่อน ก็เลยเลือกที่จะเรียนที่นี่นะคะ ก็เลยไม่เอาที่จุฬาหรือว่ามทต่อไปก็เป็นเรื่องสัมภาษณ์ คือถ้าเป็นโคซายนวัตกรรมสื่อสารสังคมคณะนี้ก็คือมันจะเป็นเกี่ยวกับสองภาษา ก็คือก็จะเป็นสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษ แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าเอกอื่นเขาสัมภาษณ์เป็นอิงหรือเปล่า ถ้าเป็นสาขา cinema ก็คือเออจะสัมภาษณ์อิงนะคะ เออแนวสัมภาษณ์จะเป็นยังไง เช่นแบบหนังที่ได้รางวัลออสการ์หรือว่าหนังนอกกระแส แล้วก็ผู้กำกับรายชื่อผู้กำกับ คือแล้วแต่ว่าเราจะโดนสัมภาษณ์อะไร แต่ว่าเออพี่ๆเขาก็แบบเออคอยบอกว่าแบบเอออย่างนี้อย่างนี้นะ ไม่ต้องไปเครียด มันก็เหมือนแบบการที่แบบเขาจะดูทัศนคติเรามากกว่า จะดูว่าแบบเออเขาอยากให้เราขายตัวเองอะ พยายามแบบว่า introduce yourself แบบภาษาอังกฤษดีกว่านะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องอื่นก็คือแบบขอเขาพูดไทยได้อะไรอย่างงี้เขาแบบไม่ซีเรียสมาก ก็ผลงานใน portfolio นะคะ หน้าแรกของเรานะคะ ก็เป็นหน้า about ค่ะ ก็คือเป็นหน้าแนะนำตัวตัวเองเลย ก็ใส่ข้อมูลส่วนตัว blah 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 contact ต่างๆ แล้วก็ education ก็คือการศึกษา แต่ของเราใส่ตั้งแต่ประถมนะคะ ไม่ใส่อนุบาล ก็ใส่ประถมไปถึงมปลายที่เรียนอยู่ปัจจุบันนะคะ แล้วก็ต่อไปก็เป็น language skills นะคะ ก็มีไทย native อยู่แล้วทุกคนต้องพูดภาษาไทยได้อยู่แล้วนะคะ ก็มีภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนค่ะ ต่อไปก็เป็น program skills นะคะ ก็คือโปรแกรมที่เราสามารถทำได้จริงๆ แบบว่าเออเคยทำมาแล้วแบบแล้วก็รู้สึกแบบมั่นใจว่าทำได้แน่ๆอะไรอย่างนี้ก็ใส่ไปของเราก็จะมีแบบ Adobe ต่างๆนะคะ แล้วก็มี Dreamweaver ก็คือสำหรับเขียนโปรแกรม โอเค ต่อไปก็คือ work experience and activities นะคะ เราก็มีกิจกรรมแล้วก็ผลงานใช่ไหมที่แบบอาจจะแบบ feel แบบเกริ่นนำอะไรอย่างนี้ เป็นเชียร์ลีดเดอร์สีเขียวของที่โรงเรียนนะคะ เป็นฟรีแลนซ์ตัดต่อนะคะ รับงานตัดต่อวิดีโอต่างๆ แล้วก็งานตัดต่อทั้งวิดีโอรูปภาพอะไรอย่างนี้ แล้วก็ทำ YouTube ค่ะ แล้วก็เป็นผู้กำกับเขียนบททำหนังสั้น blah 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 แล้วก็ใส่ไป เท่าที่แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้แบบให้อธิบายเลยให้แบบว่าเหมือนเป็นแค่หัวเรื่องเฉยๆว่าเออเคยทำมาประมาณนี้ก็อาจจะเสนอประมาณ ห้า หก เจ็ด อันก็ได้แล้วแต่นะคะหน้าต่อไปก็คือ education objective นะคะค่ะ อันนี้คือแล้วแต่นะคะ จะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่คือเราเหมือนแบบเราไปอัดผลงานแล้วอะแล้วแบบมันเหลือหน้าก็เลย เออทำอันนี้ละกันเพื่อแบบให้มันครบ เพราะว่าเราไปปรึกษารุ่นพี่เรามาอย่างเงี้ย เออรุ่นพี่ก็บอกว่าจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่ก็พยายามเขียนตัวมีหนังสือให้น้อยที่สุดอะก็เน้นแบบรูปภาพมากกว่า แล้วก็ดีไซน์พอร์ตนะคะ ให้มันดูแบบน่าสนใจ ต่อไปก็คือหน้า experience นะคะ อันนี้ก็คือ proud to present มาก ก็เป็นประสบการณ์ที่ไป internship มานะคะ ก็คือเนื่องด้วยที่เราอะจบเอกคอมพิวเตอร์สาธิตประสานมิตรมศวมาใช่ไหม เกณฑ์การจบของเราอะก็คือต้องไปฝึกงานประมาณ ร้อยยี่สิบ ชั่วโมง ต้องไปฝึกประมาณช่วงปิดเทอมม ห้า ขึ้นม หก ช่วงนั้นคือต้องไปฝึกงานนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวทำให้อีกคลิปนะคะ ถ้าใครสนใจก็เมนไว้เลย หรือว่าทัก ไอ จี มาก็ได้ มาเข้าเรื่องก็คือเรื่องผลงาน internship ใช่ไหม ก็คือที่เราไปฝึกก็คือบริษัทใหญ่ก็คือ Workpoint Entertainment ใช่ไหมคะ บริษัทย่อยก็คือโต๊ะกลม เราก็ไปฝึกในตำแหน่ง Editor Video นะคะ ก็คือตัดต่อวิดีโอ ผลงานเนี้ยเรายื่นเรซูเม่ไปกับ Portfolio ไป เออยื่นผ่านเมล เพราะช่วงนั้นก็คือเห็นประกาศในเว็บเพจโต๊ะกลมว่าแบบรับสมัคร Editor ก็เลยไปฝึก ตอนนั้นก็รู้สึกดีใจมากที่ได้แบบเออเฮ้ยได้ฝึกงาน Workpoint เลยนะ รู้สึกแบบว้าวอะไรอย่างเงี้ยมากๆ โอเค ผลงานก็คือโต๊ะกลมที่ทำเกี่ยวกับรายการ The Rapper Season สอง อยู่ตรงนั้น แล้วก็มีรายการ Rap Book ใช่ไหมคะ เราได้ตัด The Rapper Season สอง รอบ Battle Round นะคะ เป็นผู้ช่วยตัดต่อรอบ Playoff นะ แล้วก็เป็น Staff Final Round แล้วก็ไปตัดต่อ Rap Book ค่ะ ไปออกกอง Rap Book ต่างๆนะคะ ก็ถ้าใครอยากรู้เรื่อง internship อีกเดี๋ยวเราก็จะเล่าไว้อีกคลิปหนึ่งอีก เพราะว่าถ้าเล่าก็คือยาวแน่ๆ แล้วก็เออถ้าเราทำจริงๆ เพราะเราก็จะมีคลิปแบบสถานที่ฝึกงานให้ทุกคนได้ดูด้วย เออ พี่ๆเขาแบบน่ารักมากอะไรงี้ แต่เนื่องด้วยที่เราแบบเงียบๆไงเวลาอยู่กับผู้ใหญ่อะไรอย่างงี้ แล้วแบบไปฝึกคนเดียวด้วยก็เลยรู้สึกแบบเขาเรียกว่าอะไรก็เคว้งๆหน่อย แต่ว่าคือพี่เขาก็แบบช่วย entertain พี่ๆเขาเป็นกันเองมากทุกคน ก็ฝึกได้ประมาณเกือบสองเดือนค่ะ คือจริงๆอะเราต้องฝึกสองเดือนใช่ไหม แต่เราช่วงนั้นเหมือนต้องไปทำธุระอะไรสักอย่างก็เลยขอเขาฝึกแค่เดือนครึ่งเกือบสองเดือน ถ้าใครสนใจเรื่อง internship เดี๋ยวเรามาทำคลิปให้นะคะ ต่อไปก็เป็นเรื่อง achievement นะคะ ก็เป็นเรื่องผลงานค่ะ ก็เป็นผลงานต่างๆเลยที่เราแบบเออจะเสนอให้เขาดูนะว่าแบบมีอะไรบ้าง ผลงานชิ้นแรกนะคะ ก็เป็นหนังสั้นที่เราเพิ่งทำไปตอนม ห้า เป็นหนังสั้นเรื่องแรก เขียนบทเรื่องแรก กำกับเรื่องแรกที่เคยทำเลย Schizophrenia นะ ชื่อเรื่องเนี่ยก็คือเป็นชื่อเกี่ยวกับอาการ อาการจะถึงว่าโรคจิตก็ไม่ใช่ ก็เหมือนเป็นโรคชนิดหนึ่งเกี่ยวกับทางจิตนะคะ ที่แบบจะสร้างเพื่อในจินตนาการขึ้นมา ฮั่นแน่อยากดู ก็ทุกคนถ้าใครสนใจก็แบบเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description อันนี้เป็นหนังสั้นที่เราทำในงานวันวิชาการของโรงเรียน แต่ว่าเป็นหนังสั้นที่แบบเอกเราอะชอบทำทุกๆปีในวันวิชาการก็คือจะมีสามเรื่อง ใช่ ก็จะแบบแล้วแต่เลยแล้วแบบชั้นม สี่ ม ห้า ม หก ใครจะทำก็จะมีทุกๆปีเลยก็อืมทุกคนสามารถไปดูได้นะ วันวิชาการก็เหมือนวันเป็น Open House แล้วก็ต่อไปก็คือรับตัดต่อให้พี่ปงนะคะ พี่ปงตุนนี่ก็คือพี่ปงก็ทำช่อง YouTube อยู่แล้วก็ก็ช่วงนั้นเราก็แบบว่างด้วย ช่วยพี่ปงตัดงานตัดต่อวิดีโอนะคะ ก็นี่ค่ะ channel พี่ปงก็เดี๋ยวทุกคนไปดูได้เลยต่อไปก็เป็น channel เราเองนะคะ แล้วก็คือ YouTube คือช่วงนั้นก็คืออยากทำ channel ตัวเองก็เลย เอออัด vlog มาตอนไปเที่ยวบ้างตอนไปอ่านหนังสือบ้างอะไรอย่างงี้ เป็นช่วงที่แบบเออเริ่มเพิ่งทำแบบตัดต่อจริงๆจังๆก็เลยเออลองเปิดช่องดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปก็เป็นหนังสั้นอีกแล้วค่ะทุกคนคือ Along the Ways นะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับหนังชายๆนะคะ เออเรารับบทเป็นนักแสดงนะคะ ก็เป็นเพื่อนของพระเอกค่ะผู้กำกับก็เพื่อนเราเอง เป็นหนังปีแรกที่เราเข้าม สี่ มาเราได้แสดงนะคะ ต่อไปก็เป็นการประกวดครั้งแรกค่ะ ก็เป็นประกวดหนังสั้นเรื่องทูโทนนะคะ อันนี้เราแสดงแล้วก็คิดบทกับเพื่อนอีกคนหนึ่งนะคะ คอนเซ็ปต์การแข่งขันของมันก็คือไทยดีมีมารยาทนะคะ เราก็เราก็ส่งประกวดเรื่องทูโทนไปค่ะ แต่ว่าไม่ติด ต่อไปก็เป็น เอ็ม วี Music Video ของโยโกะนะคะ ก็เป็นชื่อเพลงว่าง้อแล้วนะ ทุกคนไปฟังได้เลยนะคะ มันเป็นเพลงที่แบบแบ๊วๆนิดนึง ก็จะแบบเออฟังเพลินๆอะแบบไม่มีอะไรทำก็ฟังได้อะไรอย่างงี้ ต่อไปก็เป็นประกวดหนังสั้นอีกเรื่องค่ะ ก็คือ จี บี เอ็กซ์ Present Cat Radio นะคะไอ้ Cat Film เออประกวด Cat Film อะค่ะทุกคน เออในเราเป็นแค่แบบแต่งหน้านักแสดงนะคะ คือเนื้อเรื่องของเพื่อนเราอะคือเป็นแบบ feel แบบมนุษย์ต่างดาวอะทุกคน เฮ้ย น่าสนใจปะเออ ต้องไปดูแล้วปะเออ คือนั่นแหละเราแต่งหน้าให้เพื่อนที่เป็นมนุษย์ต่างดาวนะคะ เรื่องนี้ ต่อไปก็ไปเป็นถ่ายทำรายการทอล์กกระเทยค่ะ อี พี หนึ่งร้อย ก็คือเป็นช่วงนั้นเป็นช่วง The Face ซีซั่นไหนไม่รู้ไม่แน่ใจ ก็ไปเป็นแบบ extra นั่งดูรายการเฉยๆนะคะ ต่อไปก็เป็น cheerleader ค่ะ เป็นสองปีก็คือม สี่ กับม ห้า แต่ม หก คือจะไม่ได้ทำกีฬาสีแล้วก็เลยไม่ได้เป็นอะไร ต่อมาก็คือไปแข่งขันระบบความปลอดภัยคอมพิวเตอร์นะคะ ก็คือ security นั่นแหละ จะแฮกก็ไม่เชิง แต่คือส่วนตัวเราเรียนเอกคอมมาใช่ไหมเอกคอมก็คือจะเรียนหมดเลยทางด้าน ไอ ที แล้วก็กราฟิกอะไรอย่างงี้ต่างๆ แต่คือตอนนี้ก็แบบแยกไปสาขาย่อยๆเยอะมากนะทุกคน ต่อมาก็คือ <laughs> ตัวแทนนางนพมาศนะคะ ก็คือที่โรงเรียนจะเหมือนน่าจะมีสามปีครั้งนะคะ ไม่แน่ใจ แล้วเหมือนอันนี้ก็เราก็เป็นตัวแทนห้องแบบเป็นนางนพมาศเฉยๆค่ะ ไม่มีอะไรเลย ก็ ต่อมาก็เป็นตัวแทนทำพานไหว้ครูนะคะ แล้วทำพานมาตั้งแต่ม สี่ ม ห้า ค่ะ ส่วนม หก เราถือพานนะคะ ต่อมาก็คือหน้าเกรดค่ะ แต่ว่าที่นี่ก็คือเขาน่าจะดูเกรดประมาณ สามจุดศูนย์ศูนย์ อันนี้ไม่แน่ใจต้องแล้วแต่กฎระเบียบที่เขาออกมาแต่ละปีนะคะ ต่อไปก็เป็นหน้าเกียรติบัตรนะคะ ที่เราได้มาก็มีฝึกงานของโต๊ะกลมนะคะ แล้วก็มีแข่งขัน Security นะคะ แล้วก็มี เกรดการเรียนยอดเยี่ยมตอนม สี่ เกรดรวมก็คือ สามจุดหกศูนย์ นะคะ แล้วก็ เอ่อผู้นำเชียร์กีฬาสีนะคะ แล้วก็ผ่านอบรมแนะแนว แล้วก็จัดผ่านไหว้ครูอะไรประมาณนี้ก็คือใส่ไปเลยค่ะ ใครมีผลงานอะไรก็ใส่ไปเลย โอเคทุกคนก็ผลงานก็มีแค่นี้แหละ เออ คือก็อยากจะบอกให้น้องๆทุกคนนะคะ ที่เตรียมตัวจะเข้าคณะนี้ หรือว่าเตรียมตัวจะเข้าที่ไหนก็ตามนะคะ ถ้าแบบเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆก็ดีแบบเออถ้าเข้าม สี่ มาปุ๊บก็แบบทำกิจกรรมเต็มที่เลยเออเก็บผลงานเยอะอย่าลืมถ่ายรูปไว้อะไรอย่างนี้ เออแล้วถ้ามันขอเกียรติบัตรได้ก็ขอมา ก็ให้เก็บผลงานที่แบบจำเป็นแล้วก็แบบเกี่ยวกับคณะที่จะยื่นจริงๆอ่ะอาจจะมีแบบไม่ได้ตรงขนาดนั้นแต่ว่าแบบก็ใส่ใส่ไป แต่ว่าเราควรจะเน้นผลงานที่เกี่ยวกับคณะนั้นจริงๆดีกว่าเพราะคณะเราอย่างเงี้ยเราผลิตภาพยนตร์ใช่ไหมเราก็ทำหนังอะไรอย่างงี้ก็เลยเออยื่นไปอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนเลยที่รอรอบสามรอบสี่รอบห้าต่อไปนะคะคำถามสุดท้ายนะคะ ถ้าจะเข้าปีหน้าใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นเพื่อนเราถามมาเองก็ถ้าปีหน้าก็คือสำหรับเรานะ เราก็คิดอยู่ว่าเราอาจจะแบบเข้าปีหน้าถ้าแบบเออรู้สึกว่าแบบเรียนแล้วมันไม่ใช่หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม คือเราก็จะแบบอ่านหนังสือใช่ไหม แล้วก็คือเราเราก็จะดูคะแนนว่าแบบ แกด แพท เก้าวิชาอะไรต่างๆที่เราไปสอบมาแล้วแบบคะแนนมันไม่ดียื่นไม่ได้อะเออไปเน้นตรงจุดๆนั้นอะไรอย่างงี้ เราก็ไปสอบ แกด กับ แพท จีนมาใช่ไหม แล้วก็รู้สึกว่าคะแนนมันไม่ได้ดีขนาดนั้นอะคือเหมือนตอนนั้นเราเทแล้วอะเราไม่ได้อ่านอะไรเลย แล้วก็ไปสอบแบบไปสอบเฉยๆเพื่อให้รู้แนวข้อสอบมาก่อนเผื่อแบบปีหน้าจะซิ่วอะไรอย่างงี้ เราจะบอกก็คือการซิ่วมันไม่ใช่เรื่องผิดนะคะทุกคนเหมือนการทำตามความฝันอย่างหนึ่งนะแบบเราไม่ได้เรียนคณะสมมตินะเราไม่ได้เรียนคณะหรือแบบ อะไรที่เราอยากเรียนจริงๆอะไรเงี้ยแล้วแบบเราเหมือนมาเพิ่งค้นพบตัวเองอะไรเงี้ยแล้วแบบเราอยากเรียนอันนี้ก็แบบเออก็ซิ่วไป สู้ๆทุกคน <laughs> ก็คือคนเรามันทำได้อยู่แล้วถ้าเราตั้งใจเชื่ออย่างนั้นก็คือนั่นแหละ โอเคค่ะทุกคนก็ไม่มีอะไรแล้วก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าใครสนใจหรือมีความถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับคณะที่พิมพ์สอบได้หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องงาน internship ที่พูดไปหรือว่าเรื่องเอกคอมพิวเตอร์นะคะก็เดี๋ยวติดต่อมาหลังไมค์ได้เลยแล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปเพิ่มให้นะคะคนก็ เย้ โอเคก็สามารถติดตามพิมพ์ได้ที่ ไอ จี นี่ เย้ โอเคค่ะบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย